มันใช่เลยอะ น้ำตกโตนไพร วันนี้เราจะไปกางเต็นท์นอนโดยที่ยังไม่วางแผน แต่ก็ ต้องมาสะดุดก่อนคือ ทะเบียนรถหมดนะครับ จะต้องมาต่อทะเบียนก่อน เราก็เลยแวะในภูเก็ตก่อนหาที่ตรวจรถนะครับ ก็คือเอารถมาตรวจตลอก่อน แล้วก็จะไปที่ขนส่งที่พังงา เพื่อไปต่อทะเบียนที่พังงา เพราะว่า ถ้า ขับรถไปที่ขนส่งภูเก็ตมันมันออกไปอีกครึ่งทางเลยอะนะครับผม เราอยู่กึ่งกลางเกาะเนาะ ทีนี้เราก็เลยจะตรวจตลอที่แถว ถลางก่อน แล้วก็ไปที่พังงา แล้วก็ไปต่อทะเบียน
Went out from Phuket. สวยนะท้องฟ้า
ใช่ ใช่เลย
สวยมากพี่น้อง
ปิดป้ายมันต้องมาอยู่ที่นี่ มีคนอยู่โอเค สวัสดีครับ เพิ่งเข้าที่แรกเลยฮะ
แค่ที่มันจะมีค่าบริการด้วยนะคะ คนละยี่สิบบาท
ครับ
ค่าจอดรถสามสิบแต่ว่าบัตรเนี่ยไปกับน้ำตกกำปีได้ อุทยานหาดท้ายเหมืองได้สามที่ภายในวันนี้นะคะ
อ๋อ อะไรวะ
ก่อนสี่โมง
มีคนมากางเต็นท์บ้างไหมฮะ
ก็จะมีมาวันนี้ยัง แต่ก็มีมาเรื่อย
มีมาเรื่อยๆ ตรงนี้เปี่ยวไหม มีมีเจ้าหน้าที่นอนด้วยใช่ไหม
ๆมีเจ้าหน้าที่นอนอยู่คนหนึ่ง
โอเคคนหนึ่งใช่ไหม
อ่า ผู้ชายเขาจะอยู่ข้างบนเนี่ย
โอเค
ถ้ากางเต็นท์ก็บริเวณนี้ แล้วก็ข้างหลังเป็นห้องน้ำหน้าห้องน้ำแถวนู้นอะ
โซนนี้ อ๋อ กะนอนไหม มีมีมีเจ้าหน้าที่ นอนอยู่ด้วย แล้วก็โซนนั้นก็กางเต็นท์ได้
เนี่ยค่ะโซนนี้แล้วก็ข้างหลังค่ะที่ว่าอยู่กับใต้แถวห้องน้ำ
อืม มาแล้ว
ค่ะ
นอน จะกางเต็นท์ด้วยฮะ
อ๋อทางเต็นท์ด้วยรบกวนเสียค่าบริการตรงนู้นนะคะที่พี่เขายืนอยู่ค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กางเต็นท์คืนหนึ่งครับ
กางเต็นท์ด้วยเหรอคะ จะมีค่าบริการค่าเข้ามาก่อนนะบุคคลคนละยี่สิบบาทค่าสามสิบหัวคนก็เจ็ดสิบบาทส่วนค่ากางเต็นท์หัวละสามสิบบาทมีเต็นท์มาเองใช่ไหมคะ
ครับผม มีครับผม โอเค อืม
ถ้าทั้งหมดร้อยสามสิบบาท
ปลาเยอะมาก
ปลาน้ำจืด
อืม
จำได้ไหมที่เราไปที่เกาะช้าง
อ่า
ปลาเนี้ย
เรียกว่าพลวง
ที่มีทุกชั้นเออ
จะได้เล่นน้ำตกสมใจแล้ว ไปดูห้องน้ำก่อน อ๋อ ตรงนี้ อุ้ยดีกว่าที่นู่นเยอะเลย ดีอยู่ หกร้อยเมตรนะเธอ เดินไหวปะ
ลองดู
ดูบรรยากาศครับ สวยดีนะครับผมร่มรื่น โอ้ปลาเยอะมาก น้ำตกโตนไพรอยู่จังหวัดพังงา ซึ่งจากจุดบริการนักท่องเที่ยวเดินมาก็ประมาณ หกร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้เรากำลัง on the way ไปอยู่นะ เรากำลังไปครับ โดยมีคุณนายนำทางนะครับ
เหมือนว่าฝนจะตกเนาะเมื่อคืน
ใช่ ฝนน่าจะเพิ่งตกเพราะ รอยเท้าหายหมดเลย เขาบอกว่ามีนะมีคนมากางเต็นท์เรื่อยๆ ต้นไม้ใหญ่มาก
ไม้ล้ำค่าแห่งป่า เฮ้ยสวยเธอนี่
เออ สวยจริงว่ะ
ตะเคียนแก้ว โอ้ป่ายังสมบูรณ์อยู่ ต้นไม้ใหญ่เยอะ
จำที่ไปน้ำตกนั้นได้ไหมที่ที่ตราดอ่ะไม่ใช่ที่อะไรนะเกาะช้าง เราไม่คิดว่ามันน้ำตกมันจะใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
อืม ทานมะยม
เออ ป่าละเมาะ เฮ้ย
ไปคุมเยอะมาก
มีอันนี้ด้วย
ยังไงคะ
สี่ร้อยเมตรแล้วนะครับเหลืออีกสองร้อยเมตรก็ถึงน้ำตกแล้ว คุณนายเป็นไงบ้าง
เหนื่อยสิคะ
เหนื่อยสิคะ หิวไหม
หิว
อะไรวะเพิ่งเดินมาเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นขับรถอยู่บอกว่าไม่เหนื่อย ไม่หิว
ขับรถไงกับเดินผิดกัน
เดินมาสี่ร้อยเมตรหิว เฮ้ย เพลียจิต อ๋อโอ้ต้นใหญ่มากอ้วน ใบชะมวงเหรอ แต่ว่าเขาทำดีนะ เดินง่ายดี นี่ไงน้ำตก
ดูลากข้างไหน
ไปต่ออีก ทางตน
ดู มาเรียงกันเป็นแถวเหมือนเขามาวางไว้อะ
ระวัง
อืม
หกร้อยเมตรแล้ว มาดูน้ำตกกัน ว้าว สวยมาก ทุกคนตอนนี้เราถึงน้ำตกโตนไพรแล้วนะครับ ไปดูข้างหลังผมเลยครับ สวยมากนะครับ ดูไอ้คนนู้นสิ นี่แหละ ถ้าถูกใจนิ่งเงียบไปคนเดียว ทิ้งผัว แค่นี้ไปดูน้ำตกกันดีกว่า ไปเดินเดินไปด้วยกัน ระวังลื่นหน่อยนะครับ ใครจะมาใส่รองเท้าที่มีดอกยางหน่อยนะ จะได้ไม่ลื่น ดูสิครับมันอลังการมาก โอ้ ดู สุดยอดอ่ะ มันใช่เลยอะ น้ำตกโตนไพร สวยมากครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่น้ำตกโตนไพร สวยมากครับคุ้มค่ากับการเดินทาง เป็นไงบ้างครับ นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต คือการเดินทาง ไม่ว่าจะไปจุดไหน ขอให้ enjoy กับมัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน ขอให้ happy กับมันทำมันดีที่สุด แล้วก็ดื่มด่ำกับความ สำเร็จของก้าวเล็กๆของคุณ อย่าลืมนะครับ เที่ยวแล้วก็ happy แค่นั้นแหละ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะครับผม บรรยากาศ เงียบสงบร่มเย็น มีเห็ดด้วย เห็ดโคน เหมือนพาลูกเสือมาเดินป่าเลย
เดินทางไกล
เมื่อวานเราเจอตะขาบในบ้านด้วย
ไหน
ตัวเล็กๆอ่ะ
ตะเข็บหรือเปล่า
เออน่าจะใช่มั้งแล้วก็กระทืบมันทีหนึ่ง
มัน สีดำ
ใช่
อืม
กระทืบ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  มันก็ดิ้นเงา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 
แค่วางเท้าก็ตายแล้ว
อืมขี้คุย
เอ้าตะเข็บตัวเล็ก ถ้าตะขาบอะกระทืบแน่นอน
ตรงนี้คืออะไร ป่ายางอีกแหละ
สวนทุเรียน
ตรงนี้
นี่ต้นทุเรียน
ฮะ
ต้นทุเรียน
อ๋อมันมีขนำด้วย
เออ
ต้นทุเรียนตรงนี้นะครับ ถ้ามีลูกก็คงเสร็จนางนับไปละ
ไม่เขาจับนะเนี่ย รู้จักไหมใบอะไรคะนี่
ใบอะไรอะ
ใบคุ้ม
ใบคุ้น
ใบคุ้มคุ้มคออุมอ ไม่โทคุ้มใบนี้
ใบคุ้มเอาไปห่อขนม
เอาไว้ห่อขนม
โอเค
ขนมเอ่อถ้าเป็นภาคกลางก็จะขนมสอดไส้
โอเค
แต่ว่าแถวแถวใต้เขาจะเรียกว่าขนมห่อ
ขนมห่อ
มันมีไส้ข้างใน
อ๋อนี่ไงชื่อมันอยู่นี่
ห่อด้วยแป้ง นั่นแหละคุ้ม เห็นไหมใบมัน
กินหัวคล้าวแก้คลั่ง
เกณฑ์หัวคล้าแก้คลั่งอ่านให้ถูก ภาษาไทยอ่ะ
เหนื่อยด้วย ไปพอแล้ว เมียขี้บ่น เราวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กางเกงหลวม
หอมค่ะ
อันนี้เขาเอาไว้ห่อขนม เหมือนกันขนมจ้าง
อันนี้เขามีไว้ให้ ช้างกิน เย้ผู้พิชิตน้ำตกหกร้อยเมตร
โตนไพร
ต้นไพรหกร้อยเมตรเหนื่อยแล้ว เหนื่อยหอบแล้ว หิวด้วย เดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์แล้วก็ ทำกับข้าวกินกับข้าวมีนิดเดียวเอง แต่ดีที่มีข้าวมา กับปลาทู เราน่าจะเอาไข่มาด้วยเนาะ
ตรงนั้น
ตรงร่มๆนั้นไหม โอเคไปเจอกัน